ชาวลัคนาราศีธนู นะครับดวงของคุณนั้นจะเฮงหรือพังจะปังหรือแป๊ก กับดาวอาทิตย์และดาวอังคารที่จะย้ายพร้อมๆกันในวันเดียวกันนั่นก็คือวันที่สิบแปดสิงหาคม ต้องบอกให้ฟังตรงนี้ว่าดาวอาทิตย์นั้นนะครับย้ายเข้าเรือนเกษตราธิบดีของตัวเอง และสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ในเรือนสุภะ หมายถึงความสำเร็จ ชื่อเสียง การเดินทางการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือช่วงที่ชะตาชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้อาทิตย์อยู่ในเรือนมรณะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์จะย้ายในวันที่สิบแปดอยู่ในเรือนสุภะ ความสำเร็จสิ่งที่ดีงามตามที่ผมบอกไว้และก็ยังรวมความไปถึงการเดินทางด้วยแล้วก็จะอาทิตย์ก็จะไปตรีโกณกับดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูแล้วก็ดาวอาทิตย์ก็ ตรีโกณกับลัคนาราศีธนูเองอธิบายมาตรงนี้กำลังจะบอกว่าดวงจะเฮงเออดวงจะเฮงจะปังจะมีชื่อเสียงหรือมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภจากการเดินทางการงานทำให้คุณจะต้องเดินทางและก็บอกเลยว่านะครับจะเป็นช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณสังเกตนะครับที่ผ่านมารายได้รายจ่ายของชาวลัคนาราศีธนูคุณน่ะจุกจิกใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกับ control รายรับรายจ่ายได้ไม่ดีถึงแม้จะมีเงินใช้ไม่ขาดมือแต่ก็มีความรู้สึกไม่ค่อย happy เท่าที่ควรมีความรู้สึกว่าบางครั้งแล้วไม่ค่อยกล้าจับจ่ายใช้สอยเท่าที่ควรแต่เดี๋ยวพอดาวอาทิตย์ย้ายตรงนี้ปั๊บนะครับทั้งชื่อเสียงทั้งการงงการงานจะมีความสำเร็จทยอยทยอยเข้ามาอย่างแน่นอน มีโอกาสจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆเพราะดาวอาทิตย์เองก็ไป ตรีโกณกับดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนของคุณซึ่งอยู่ในเรือนปุตตะ เรือนที่ห้ามันจะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ๆสิ่งที่ดี ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆยังรวมไปถึงความรู้สึกสบายใจความเบิกบานความสุข นะครับนี่แหละคือนัยยะสำคัญที่ผมจำเป็นจะต้องมาบอกให้กับชาวลัคนาราศีธนูได้ฟังเพิ่มเติมเอาไว้และดาวนี้จะส่งผลนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยที่อยู่ตรงนี้กับดาวอังคารเนี่ยนู่นแหละเข้าไปกลางๆกันยาค่อนๆไปทางนู่นเลยแหละสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบกันยายนเลยฉะนั้นอยากจะทำอะไรในช่วงจังหวะตรงนี้น่าจะมีความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นคุณเองจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูที่มีความรู้สึกได้ถึงความสบายใจ และส่วนในดาวอังคารนั้นที่มารอยอยู่ในภพการงานได้ตำแหน่งมหาจักรนั้นก็ทำให้คุณขยันทำให้คุณมีความรู้สึกอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างมีความรู้สึกไม่แบบ คือเข้าใจไหมคนธนูเนี่ยคือแม่งก็เป็นคนที่มีความขยันอยู่แล้ว นะครับเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้อยู่แล้วเป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่เล็งผลเลิศอยู่แล้วคุณสังเกตดู โครงสร้างของสัญลักษณ์ชาวลัคนาราศีธนูครึ่งบนเป็นคนกำลังโก่งคันธนูครึ่งล่างเป็นม้า มันแทนความหมายของความสง่างามความกระตือรือร้นสิ่งที่ปรารถนาการเล็งผลเลิศอยู่แล้วและดาวอังคารที่ไปอยู่ในเรือนการงานได้มหาจักรนั้นคุณจะยิ่งมีความขยันหรืออยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่างทีเดียวในช่วงจังหวะตรงนี้และก็ดาวอังคารตรงนี้อีกเช่นกันนะครับมันทำให้ชะตาของคุณเองอาจจะต้องเดินทาง มีผลอย่างมากเลยนะครับเพราะดาวอังคารเองมาจากเรือนปุตตะแล้วก็มาจากเรือนวินาศด้วยการที่ดาวโคจรลักษณะเนี่ยมีผลทำให้คุณจะต้องเดินทงเดินทางด้วยและก็จะเป็นการเดินทางที่ได้ผลดีอย่างยิ่ง ชาวลัคนาราศีธนูที่ต้องการอยากจะซื้อยวดยานพาหนะใหม่ หรือซื้อรถเพิ่มเปลี่ยนรถหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะนี่แหละครับดาวอังคารมาอยู่ตรงเนี้ย คุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ไม่ยากเลยผมบอกให้ฟังก่อนนะปกติแล้วดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยมันไม่ได้ย้ายพร้อมกันอย่างนี้นะครับครั้งนี้เป็นความบังเอิญจริงๆที่มัน <coughs> ย้ายในวันเดียวกันนั่นก็คือวันที่สิบแปดสิงหาคม และถามว่าอังคารที่อยู่ตรงเนี้ยมันไปส่งผลอะไรกับเรื่องความรักไหมก็ส่งผลในทางอ้อมต้องบอกตรงๆจริงๆแล้วดาวเจ้าเรือนความรักของคุณคือดาวพุธดาวพุธคุณได้มหาจักรได้ราชาโชคความรักก็จะแฮปปี้ดีมีเสน่ห์ดีมีโอกาสจะพบรักจากทางไกลหรือคนที่อยู่ไกลกันอาจจะเป็นต่างจังหวัดไกลๆหรือต่างประเทศก็ได้ถ้าจะเจอนะครับจะเจอในแบบนี้ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ก็จะช่วยกันทำมาหากินได้ดีคุณเองนี่แหละที่จะเป็นคนที่คิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วคู่ของคุณคนรักของคุณก็จะช่วยงานคุณได้อย่างดี แต่ว่าผมดูแล้วยังไงธนูแม่งต้องเดินทางแน่ๆนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมให้ <coughs> ขออนุญาตนะครับโทษนะครับที่อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงก็คือว่าพุธอยู่ตรงเนี้ยเป็นราชาโชคดีก็จริงเป็นมหาจักรด้วยดีก็จริงแต่ว่าพุธก็เป็นพินทุบาทด้วยจะสื่อสารอะไรกับใครพยายามพูดคุยกันด้วยภาษาที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นมิตรไมตรีนะครับอย่าไปพูดจาในลักษณะที่กระโชกโคกห้ากพยายามเข้าผู้ใหญ่พยายามพูดอะไรแบบอ่อนน้อมถ่อมตัวเข้าไว้พุธอยู่ในเรือนนี้ต้องพูดแบบนี้ถ้าไปพูดอะไรแบบเขาเรียกว่าคิดน้อยหรือไปพูดอะไรในลักษณะที่ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกจุกจิกใจแล้วมันก็ส่งผลไม่ดีเพราะว่ามันอยู่เรือนที่เก้าการที่คุณจะได้รับการสนับสนุนจากใครคุณก็จำเป็นต้องอ่อนน้อมถ่อมตัวและนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ